สวนดุสิตโพลทำคลอดออกมา2โพลถ้าจะเอาคนบนตึกไทยคู่ฟ้าต้องทุบโต๊ะปะทโทไม่เลิกแน่ๆค่ะคุณอันแรกตรงหัวนี้ยังดูคล้ายจะเป็นโพลอวยบอกเหตุผลที่ประชาชนนั้นชื่นชอบรัฐบาลอยู่ดีๆพอไล่ลงมาหักมุมซะงั้นค่ะคุณขาจัดหนักรัฐบาลคสช.แบบไม่เกรงใจโดยเฉพาะหัวข้อสิ่งใดหรือเรื่องใดที่จะทำให้ประชาชนนิยมชมชอบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลดลงอันดับ 1-3 แต้มไล่ๆกันเหตุผลตรงใจใครหลายๆคนทั้งอันดับ 1 เศรษฐกิจย่ำแย่ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก 76.5% อันดับ 2 การบังคับใช้กฎหมายทำให้ประชาชนต้องลำบากเช่นเก็บภาษีกฎหมายจราจร 73.46% และอันดับ 3 เผด็จการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น 68.36% สงกระสายนายกตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงได้เดือดปุดปุดปุดควันออกหูกับสวนดุสิตโพลอีกแน่แท้เลยทีเดียวเชียวกับคุณคะก่อนหน้าโพลล่าสุดก็ปล่อยผลสำรวจ 5 ปัญหารุมเร้ารัฐบาลจัด top five เรียงลำดับปัญหาที่ประชาชนเป็นห่วงมาตั้งแต่เศรษฐกิจ 87.92% คอร์รัปชัน 76.61% ความขัดแย้งทางการเมือง 70.45% การบังคับใช้กฎหมาย 64.78% เลือกตั้ง 61.18% เรื่องเศรษฐกิจตกต่ำคงไม่มีใครเถียงแต่ข้อ 2 เรื่องทุจริตคอร์รัปชันที่มีคำบรรยายประกอบว่าเพราะยังพบการทุจริตจำนวนมากโดยเฉพาะโครงการต่างๆของภาครัฐไม่มีการตรวจสอบที่จริงจังและเข้มงวดมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะมีการใช้งบประมาณจำนวนมากและอื่นๆอีกมากมายนี่สิคะที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่คนในรัฐบาลนั้นภูมิอกภูมิใจว่าโปร่งใสใจซื่อมือสะอาดสะอาด ทวงถามอย่างต่อเนื่องกับท่าทีของรัฐบาลคสช.ต่อบ่อนสายตะกูใกล้จุดผ่อนปรนการค้าชายแดนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีหลักฐานอันน่าเชื่อถือได้ว่าสร้างอยู่บนพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนของไทยกัมพูชาหรือเป็นพื้นที่ที่ไม่สมควรเข้าไปก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสภาพหรือหาประโยชน์ทางการพาณิชย์แต่รัฐบาลไทยโดยคสช.ก็บือใบไร้ท่าทีประท้วงหรือว่าคัดค้านจนถึงตอนนี้ที่สำคัญยังมีท่าทีที่พิรุธเมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไม่อนุญาตให้คนนอกพื้นที่ข้ามเขตแดนจุดผ่อนปรนสายตะกูได้จนถึงทุกวันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่บ้านกรวดก็ยังตอบข้อสงสัยคนต่างอำเภอเพื่อนต่างจังหวัดไม่ได้เลยซึ่งก็น่าจะเป็นทางรัฐบาลนะคะที่ให้คำตอบว่าที่จำกัดสิทธิ์คนไทยแบบนี้เพื่อหวังเอาใจใครหรือกลัวจะถูกจับได้ไล่ทัดเรื่องอะไรหรือเปล่านะ แล้วถ้าบ่อนนี้ถูกต้อง 100% ก็ไม่ควรจะมีการแบ่งแยกคนไทยแบบนี้ หากว่ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องคาสิโนสายตะกูก็ยิ่งจะทำให้ชาวบ้านเขาสับสนอลหม่านนะคะว่าเรื่องไหนถูกเรื่องไหนผิดกลายเป็นความอึมครึมที่รัฐบาลนั้นนิ่งเฉยปล่อยให้ชาวบ้านคิดเองวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเมื่อรัฐไม่ทำความจริงให้ปรากฏปล่อยให้คิดเองอเองก็เท่ากับรัฐบาลลบผูกปมความขัดแย้งเสียเองและอย่าลืมนะคะว่าอธิปไตยเขตแดนไม่ใช่เรื่องเล่นๆต้องมีความชัดเจนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งหากรัฐบาลคสช.คิดว่าบ่อนสร้างมาถูกต้องไม่ได้รุกล้ำเขตแดนไทยก็ต้องประกาศออกมาเลยค่ะแล้วก็อนุญาตให้คนไทยคนต่างถิ่นผ่านเข้าออกด่านผ่อนปลนด้วยมาตรฐานเดียวกันแต่หากมีข้อสงสัยเพียงนิดเดียวว่าไม่ถูกต้องอาจจะล้ำเขตแดนหรือพื้นที่ทับซ้อนก็ต้องเร่งประท้วงไปโดยเร็วแม้จะไม่ทันการแล้วแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะคุณ